ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เมาท์แซบดาราสาวจมูกแหลม สานต่อแผนแฟน สร้างภาพลักษณ์ลวงสังคม ไฮเหล่าทาสรักที่น่ารักของเดียน มาดามกุ้งกิ้งคนที่สวยที่สุดในโลกล่ามารายงานตัวแล้ว เดียนไม่อยากจะพูดเยอะเพราะเจ็บคอ ฝุ่นเริ่มกลับมาเยอะอีกแล้ว งั้นพวกหล่อนไปเสพเรื่องแซบกันเถอะอย่าจะได้ไม่สำลักฝุ่นกัน เรื่องของวันนี้เป็นเรื่องของดาราสาวหนึ่ง ชีไม่ได้ดังมากมาย แต่ถูกสนใจเรื่องความรักมากๆ และชีมีแฟนเป็นถึงพระเอกที่ดังและติดมากพอชีและฮีมาคบกัน การโฟกัสจากสื่อและทุกคนจึงพุ่งเป้ามาถึง ยังช่วยไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่พวกชีและฮีต้องทำคือการอยู่ภายใต้การจับจ้องของคนมากมาย แต่ไม่ใช่พวกชีและฮีสองคนจะอึดอัดหรอกนะ เพราะทั้งสองคนใช้วิธีการสร้างกระแสให้ตัวเองตลอดเวลา จนมีงานพุ่งใส่ตลอด โพสต์โน้นเขียนนี่นิดๆหน่อยๆ จนมีกระแสและอีเวนต์ก็เข้า เรียกว่าช่วงหนึ่งทั้งชีและฮีเดินสายรับทรัพย์กันแบบรัวๆ จู่ๆมาวันหนึ่งฮีและชีเกิดเลิกกันขึ้นมา ก็กลายเป็นข่าวคึกโครมเชียละซึ่งการเลิกกันของฮีและชีนั้นก็เรียกกันเบาๆว่าไม่เผาผีจบไม่สวย เพราะฮีเข็ดขยาดการอยู่ใกล้ชีไปเลย งานนี้ตอนแรกด้วยความคับแค้นใจชีก็ไปออกรายการแฉฝ่ายฮีอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ฝ่ายฮีจะเจอถูกขุดปมเหมือนกันจนสุดท้ายต่างฝ่ายต่างทำเหมือนจะปองดองไม่มีอะไรอีกต่อไปแล้ว ด้วยความที่ชีซึมซับแนวคิดและกลวิธีของฮีมาพักใหญ่ พอเลิกลากันไปชีเลยจัดการดำเนินรอยตามขั้นตอนการบริหารภาพลักษณ์ของฮีทันทีโดยการรักเด็ก รักน้ำ รักป่า รักการทำบุญ รักการช่วยเหลือคนอื่นขึ้นมาทันที จริงๆต้องบอกเลยว่ากลยุทธ์ของฮีก็ได้ผลนะ เพราะตอนนี้งานดีๆ หรือสินค้าอะไรก็พุ่งใส่ชีเยอะอยู่ พอให้ได้มีเงินใช้คล่องกันเลยทีเดียว ซึ่งจะว่าไปจะไปโทษชีก็ไม่ได้ ก็กลยุทธ์ของฮีดีนี่นา คนชอบเลยต้องสานต่อสักหน่อย และความจริงมันก็ไม่ใช่ความผิด การบริหารภาพลักษณ์ใจดีใจบุญแสนดีใครๆก็อยากทำ พอทำขึ้นก็ต้องโปรโมทให้โลกรู้ก็เอาเป็นว่าเดียนชื่นชมแล้วกันกับการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของชี ที่ดำเนินมาถึงขั้นตอนที่ทุกคนเริ่มเชื่อแล้วว่าชีเป็นคนสวยใจบุญและใจดี อีอีอวยพรให้ดีต่อไปเรื่อยๆ และไม่ดีแตกจนสังคมไม่รับนะจ๊ะ